หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พันทางเลือกใหม่เอา พันทางเลือกใหม่
พรรคทางเลือกใหม่ ราเชนตระกูลเวียง หัวหน้าพรรค กล้าคิดกล้านำทำจริง ขอเสนอ นายติณณ์ ธณกร
น้องชาวไทย
อดีตตำงาน
เพื่อพ่อแม่
ตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชน
หมายสร้าง
กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครปากเกร็ด
ไทย
ขออาสา
ทางทางเลือกใหม่
รับใช้พ่อแม่พี่น้อง
เราจริงใจเข้ามาทำงา
ชาวนนทบุรี เขตอำเภอปากเกร็ด
น ขอพี่น้องร่วมแรงประสาน
ด้วยจิตวิญญาณ
ช่วยผลักดันนโยบายใหม่ๆ
ด้วยใจ ด้วยประสบการณ์
หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี
อดีตเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
หันทางขวาก็ยังไม่
ของอำเภอปากเกร็ด
เชิญพี่น้องหัน
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
หันมาทางนี้พันทางเลือก
ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เอา พันทางเลือก
ทำงานราชการ ในตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชน กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครปากเกร็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กล้าคิดกล้านำทำจริง เพื่อ